เหงาเหงาหนาวหนาวๆแบบนี้คิดอะไรไม่ออกนะคะ เล็กจะพาไปเที่ยวกลาสโกว์สกอตแลนด์นะคะ ไปสกอตแลนด์พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องไปที่ Pot Still นะคะวิสกี้บาร์นะคะ คือโอ้โหเขาขึ้นชื่อมากนะคะ ไปสกอตแลนด์ก็ต้องไปลองวิสกี้ ถ้าใครไม่ได้ดื่มวิสกี้หรือไม่ได้ลองวิสกี้สักจอกสักกรึมสักกระดึมกระดองนะคะ ก็ถือว่าไปไม่ถึงสกอตแลนด์นะคะ ส่วนอาหารขึ้นชื่อนะคะก็คือฮากิสนะคะ สั่งอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับฮากิสนั่นก็คืออูดีต่อใจทั้งหมดนะคะ ส่วนใครถามมาว่าทำไมเล็กไม่ค่อยแนะนำของกินนะคะ เพราะเล็กไม่ค่อยได้กินเองนะคะ เล็กเล็กไปกับสามีนะคะ ก็คือเบื้องบนก็สั่งลงมาแล้วนะคะ ก็คือต้องไปลองน้ำประทำเท่านั้นนะคะเบื้องบนเขาจะหาข้อมูลมาว่าน้ำประทำที่ไหนรสชาติเด็ด รสชาติดีละมุนลิ้นนะคะ เราจะไปที่นั่นนะคะ ถ้าเรื่องอาหารการกินนะคะ ก็กินตามมีตามเกิด บางทีก็ไม่ได้กินไม่ได้มีอะไรลงท้องเลยนะคะ โอ้ยสงสารน่าสงสารเล็กเป็นคนน่าสงสารนะคะ